ค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสติ๊กเกอร์ คุณภาพ high กับสติ๊กเกอร์ทั่วไปราคาย่อมเยา ความแตกต่างมันอยู่ตรงไหนหนึ่ง คุณภาพ เนื้อกระดาษค่ะ คุณภาพเนื้อกระดาษของเกรดแท้ก็ย่อมดีกว่าเกรดธรรมดานะคะ เกรดแท้จะมีความหนานิดนึง แล้วก็ความยืดหยุ่นดีกว่า เกรดทั่วไปก็จะเป็นกระดาษธรรมดา ความยืดหยุ่นก็ได้ประมาณหนึ่งค่ะ สอง คุณภาพเนื้อกาว กาวของเกรดแท้ก็จะเหนียวแล้วก็ยืดหยุ่นมากกว่าเนื้อกาวของเกรดทั่วไปนะคะ เวลาจะสังเกตเห็นได้ว่าเวลาสติ๊กเกอร์แท้ เวลาที่เราแปะไปแล้วผ่านไปแล้วเวลาเราจะลอกออกเพื่อแปะสติ๊กเกอร์ใหม่ มันจะสามารถลอกออกได้แบบเนียนๆนะคะ ไม่ขาด แต่สติ๊กเกอร์ทั่วไปอาจประสบปัญหาเรื่อง ดึงออกชึกแควกอ่ากระดาษขาดนะคะ เราต้องแบบเอา มือถูคราบกาวออกยังมีลอกแล้วก็ยังมีคราบกาวติดอยู่ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นค่ะ เราสามารถมีตัวช่วยก่อนที่จะ ดึงกาวออกนะคะ จะดึงสติกเกอร์ออกอาจจะใช้น้ำนะคะ ใช้ความร้อนช่วยให้กาวมันละลายก่อนที่จะดึงออกได้ เคล็ดลับการ ดึงสติกเกอร์ออกก็จะมีให้ดูใน Google ทั่วไปลอง search หาดูนะคะ ต่อไปมาข้อสาม คุณภาพสี สีก็ต้องสดกว่าอยู่แล้ว เกรดแท้สีสด อยู่ได้นาน ซีดจางช้า สติกเกอร์ทั่วไป ตอนแรกก็อาจจะสีสดเท่ากัน แต่เรื่องความ ความจาง ความซีดจางก็จะไปได้เร็วกว่าสติกเกอร์แท้นะคะ ข้อสี่ สเกลชิ้นงานแท้ก็จะสเกลตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะส่วนสติกเกอร์ ทั่วไปสเกลจะตรงประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นบางรุ่นเท่านั้น แล้วก็แค่บางชิ้นงานเท่านั้นนะคะ ที่สเกลจะ เป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางชิ้นงานก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับสติกเกอร์เกรดแท้นะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะรับได้ไหม สเกลไม่ตรงเกิดปัญหาอย่างไร จะไม่มีปัญหาสำหรับรถแมคโครที่ทำสีใหม่ทั้งคันนะคะ เพราะเวลาเอาไปแปะเนี่ย ถ้าไม่มาจอดเทียบกันใกล้ๆเนี่ย จะไม่เห็นความแตกต่างเลย จะเห็นความแตกต่างก็ต่อเมื่อ อ่าเป็นรถที่ลอกสติกเกอร์เก่าออก สติกเกอร์เก่าเป็นของแท้สเกล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกปุ๊บ แล้วเอาสติกเกอร์เกรดทั่วไปไปแปะทับสเกล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความลดหลั่นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้เห็นว่าสีมันไม่เหมือนกันนะคะ ข้อสุดท้ายเรื่องของราคา สติกเกอร์เกรดแท้ราคาแพงกว่าเกรดธรรมดาประมาณ สอง เท่านะ สติกเกอร์ทั่วไปราคาย่อมเยา ส่วนสติกเกอร์เกรดแท้ก็จะราคาสูงนิดนึงนะคะ ห้า ข้อนะคะสำหรับความแตกต่างมาสรุปกันอีกที หนึ่ง คุณภาพกระดาษ สอง คุณภาพเนื้อกาว สาม คุณภาพสี สี่ สเกลชิ้นงานและ ห้า ราคา ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปที่จบไปหวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ก่อนจากไปวันนี้แพรวขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งดิ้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 งเพื่อเป็นกำลังใจให้แพรวนะคะ หากใครสนใจอะไรตกแต่งแมคโครตัวไหน สามารถทักหน้าเฟซมาได้ ทัก inbox มาได้หรือโทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สอง เก้า หก สาม เก้า ห้า ย้ำอีกทีนะคะ ศูนย์ แปด หก หก สอง เก้า หก สาม เก้า ห้า แล้วเจอกันอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ